เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา นะครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี หรือว่าแฟนเกมทุกท่านกันด้วยนะกับสวัสดีอีกรอบอีกหลายๆรอบกันเลยวันนี้เจอกันในเกมอะไรไม่ต้องพูดถึงภาพทำเพลงกันมากแล้วกดกันไปเลยที่ซื้อฟีเจอร์ หนึ่งหมื่น บาทครับ สาวถ้ำนี่แบบว่าตราตรึงใจของเรามานะโอ้โหน้ำลายกระเด็นกระดอนกันเลยทีเดียวเชียวตราตรึงใจมากนะบอกเลยเล่นแล้วเล่นอีกเล่นบ่อยย้ำทุกวันนะกับสาวถ้ำนะ มาดูกันว่า หนึ่งหมื่น บาทที่เรากดซื้อไปจะคุ้มหรือไม่นะครับ เอา ยังได้อยู่ครับ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โหคูณหกแล้วนะตอนนี้ เหลือสี่หมุนนะท่านผู้ชมเหลือสี่หมุนนะ คูณสิบครับผม คูณสิบครับ ขอเต็มๆหน่อยดิ คูณสิบสองไปแล้ว ขอเต็มๆหน่อย ขอเต็มๆหน่อยฮะขอเต็มๆหน่อย โอ้โหยังนะ ยังไม่แบบเต็มบึ้มบั้มบึ้มบั้มมาเลยนะ โอ้โหเจ็ดพันครับช็อตนี้เจ็ดพันฮะ แล้วช็อตนี้แตกซ้ำไหมโอ้โหไหลไปครับไหลไปเลยปล่อยไหลไปขอยัดดื่มน้ำสักครู่แล้วกันนะ อ่าเงินรางวัลเมกะที่ แปดพันสี่สิบ บาทครับผม สวยอยู่สวยอยู่ผมบอกเลยว่าสวยอยู่ เงินรางวัลรวมครับผม กด หนึ่งหมื่น นะ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทกำไรอยู่นะกำไรอยู่ผมว่ากำไรอยู่ถือว่าได้อยู่แต่ว่าอยากได้มากกว่านี้นะอยากได้มากกว่านี้พอดีเป็นคนค่อนข้างจะโลภพอสมควรนะผมบอกเลยเป็นคนค่อนข้างจะโลภแล้วกดซื้อไปอีกทีนึงฮะ หวังว่าจะมาเยอะนะช็อตนี้ จะมาหรือเปล่า จะมาเยอะหรือไม่มาครับมาแค่นั้นแหละท่านผู้ชม มาอีกหมื่นหนึ่งมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่กับรอบนี้ เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนอีกเช่นเคยนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้ก่อนเลยแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่อายุถึงแล้วแล้วสนใจอยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกแบบร้องขอชีวิตกับผมเนี่ยก็เชิญได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ผมปักหมุดมาให้เรียบร้อยแล้วกดเข้าไปสมัครกันเยอะๆเลยนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะจริงๆเยอะแบบโหเยอะแบบ เยอะมากอะ่ะไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับยังไงก็กดเข้าไปสมัครกันเยอะๆนะครับมาต่อกันในเกมที่คูณแปดแล้วเหลืออีกสี่หมุนครับผมว่ามีสิทธิ์เจ๊งพอสมควรนะถ้ามันไม่ปาฏิหาริย์แล้วเรามาตอนสุดท้ายนะ ดูครับหนึ่งหมุนนะ อ้าวสมบัติเขียวมาครับมีโอกาสคิวแตกไหม คิวแตกไหม นั่นไงคิวแตกครับคิวแตกครับ โอ้โหแต่ก็จอดเท่านี้นะท่านผู้ชมแต่ก็จอดเท่านี้นะ ไหลไหลไปเลยฮะไหลไหลไปเลย ห้าพันเก้าร้อยหกสิบบาทที่เงินรางวัลก้อนโตโตเบอร์เทอร์กันไปเลยครับผม มา หมุนครั้งสุดท้ายอะ โอ้โหครั้งนี้ผมรู้สึกเจ๋งว่ะท่านผู้ชม มันอาจจะได้แบบดูดิรอบแรกได้หมื่นห้ารอบนี้ได้หมื่นสองอ่ะมีความรู้สึกเหมือนจะเจ๊งนะ กดไปอีกหนึ่งหมื่นนะ คิดว่านะคิดว่าคลิปนี้อาจจะซื้อ free game ยาวๆไปเลยผมว่านะ แบบ ลุ้นแบบแต่ free game ไปเลยอ่ะให้มันคูณขึ้นๆไปเลย มา โอ้โห เงียบจัดอะท่านผู้ชม คูณสี่ฮะ เต็มเต็มหน้ามาหน่อยโอ้โหเสียงอ่อนเสียงหวานแล้วฮะตอนนี้ เสียงแข็งไม่ออกแล้วฮะเจแตกมาเอาได้อยู่ โอ้โหจอดแค่นั้นว่ะท่านผู้ชม หน้าทองมาขนาดนี้ไม่แตกให้หน่อยเลยเหรอ สมบัติเขียวครับแล้วคิวแตกครับผม เอาสิบไม่แตกว่ะ โอ้โหถ้าไม่แตกนี่หัวกูจะแตกแล้วนะเนี่ยตอนนี้ คูณสิบสี่ฮะ นั่นไงสิบช่วยชีวิตฮะได้อยู่แล้วแล้วเพิ่มไหม ยังไม่เพิ่มหมุนสุดท้ายฮะสิบช่วยชีวิตอีกครั้งครับผมสมบัติฟ้าแตกไหม จอดฮะยังจอดอยู่ฮะเงินรางวัลรวมฮะรอบที่สามที่กดไป โอ้โหนี่ท่านผู้ชมดูมันลดลงเรื่อยๆเลยตอนนี้เหลือกำไรหกร้อยแปดสิบบาทแล้ว อ้ยไม่เอาแล้วลุ้นข้างนอกก่อนแล้วกันท่านผู้ชมลุ้นข้างนอกก่อนแล้วกัน มา แล้ว เออสวยอยู่ครับสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่มาอีกสมบัติเขียว สมบัติเขียว สมบัติเขียวสมบัติเขียวแตกไหม โอ้โหยังไม่แตกครับสมบัติเขียวเคแตกมาฮะสมบัติเขียวมาแล้วสมบัติเขียวมาแล้วโอ้โหข้างนอกคุ้มกว่าอีกมั้งเนี่ยคูณเก้าไปแล้วนะตอนนี้ท่านผู้ชม คูณสิบครับผม แล้วคูณสิบแตกที่ A ครับคูณสิบเอ็ดมีสิทธิ์แตกไหมโอ้โหจอดฮะจอดฮะจอดเลยฮะ อย่างนี้จอดเลยฮะโอ้โห ปล่อยมันแบบ ลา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 ไหลไปเลยครับผม มา สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องซูรูปากา กันด้วยนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมไหน bet เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยผมจัดให้ทุกคอมเมนต์แน่นอน เงินรางวัล super mega ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับผมโอ้โหแม่งคุ้มกว่าหมุนอยู่ข้างในอีกนะต้องขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับผมเอา scatter มันมาล่อเราหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามีโอกาสนะใจแข็งหมุนมันไปเลยอะ ใจแข็งหมุนมันไปเลยเชื่อผม คิวมาครับคิวมาครับโหเมื่อกี้จะหลุดปากพูดเป็นแหม่มแล้วนะเดี๋ยวเขารู้ว่าเราติดไพ่นะครับผมท่านผู้ชม ไปครับสวยคูณหกแล้วสมบัติเขียวต้องมาแล้วผมว่าสมบัติเขียวต้องมา เคแตกอยู่ครับ เฮ้ยเดจาวูปะเนี่ยโอ้โหเอาอีกรอบนึงอีกมา เอา คูณเก้าไปแล้วแล้วคูณสิบแตกหรือเปล่า เอ แตกคูณสิบครับคูณสิบเอ็ด โอ้โห อีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบครับผม อีกหนึ่งรอบครับผม ยาวไปเลยไหลไปยาวๆเลยครับ ชิวอยู่ผมว่าชิวอยู่นะจังหวะนี้ ชิวอยู่สาวถ้ำทำใจหายใจคว่ำอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โหโอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยฮะไม่รู้จะพูดคำไหนเลย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทที่เงินรางวัล super mega ครับผม เยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่เขาเรียกว่าหลัวอ้าวโห ที่ไม่กดซื้อนี่มันมานะท่านผู้ชมที่ไม่กดซื้อนี่มันมานะ ว่าจะเลิกแล้วนะเนี่ยว่าจะเลิกแล้วนะ อ่าเนี่ยเอาให้จบ free game แล้วพอละ ได้เท่าไหร่กันเท่านั้นนะท่านผู้ชม มา เหลือสิบครั้งครับแล้วหมุนไปเหลือเก้าฮะ สิบแตกมาครับเป็นคูณสี่ครับ คูณหกหรือเปล่าแล้วเคแตกเป็นคูณแปดหรือเปล่าโอ้โหสวยครับ เยี่ยมอยู่นะเยี่ยมอยู่นะผมว่าเยี่ยมอยู่นะ เยี่ยมเลยแหละเยี่ยมเลยแหละ ไปครับโอ้โห สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า จริงเงินรางวัลก้อนโตรโตรเลยทีเดียว ไปต่อครับ เคแตกมา แล้ว โอ้โหเม็ดฟ้ามาครับ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ท่านผู้ชมสวยอยู่ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับเหลืออีกแปดหมุนนะท่านผู้ชมเหลืออีกแปดหมุนนะมาลุ้นไปด้วยกัน แปดหมุนจะบวกไปเท่าไหร่ ซื้อ free game ไม่ได้ดีเลยพอเข้ามาฟรีเองครับผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะ สิบแตกมาครับเป็นนี้คูณสิบสี่แล้วนะตอนนี้คูณสิบสี่แล้วนะ เอาอย่างงี้ก็ได้แตกทุกรอบรอบละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ได้ซีเรียสเลย สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับผม คูณหกนะตอนเอ้ยไม่ใช่คูณหกเหลือหกหมุนครับกับคูณสิบสี่มาดูกันว่าเราจะทำเงินได้เท่าไหร่ เคแตกมาครับ คูณสิบหกไปแล้วตอนนี้ เอาไหลไหมอะ เหลือสามหมุนปะสามหมุนแล้วแตกมาเต็มหน้าแบบนี้ครับสวยอยู่ สมบัติฟ้าต้องมาแล้วผมว่าคูณยี่สิบไปแล้ว เฮ้ย สมบัติฟ้าเต็มหัวเลยไม่แตกนะผู้ชม สมบัติฟ้าเต็มหัวเลย โหสาวถ้ำเอาเราอีกแล้วเอาเราอีกแล้วนะครับผมเอาเราอีกแล้วสาวถ้ำนี่ บ้าบอจริงๆครับท่านผู้ชม เงินรางวัล super mega ฮะแล้วไหลไปถึงเท่าไหร่นะไหลไปถึงเท่าไหร่นะ ไหลไปถึงเท่าไหร่ หกพันเก้ ก้าร้อยสี่สิบ บาทกันเลยฮะ ได้อยู่นะ ได้อยู่อีกแล้ว เหลือสองหมุนฮะ โอเค สมบัติเขียวแตกมาอีกรอบคูณยี่สิบสี่ไปแล้วครับตอนนี้ แตกไปอีกครับ แตกไปอีกครับ แตกไปอีก ห้าพันหกสิบ บาทฮะ สองหมุนไป เอ้ย โอ้โห ยังอยู่ครับ คูณยี่สิบหกครับ หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย เอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องซูรูปากากันด้วยนะครับ ไปเจอเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ